สวัสดีครับ ผมลองไปไทยคณะทำงานไซเบอร์วัคซีนสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ เคยเป็นไหมครับ นั่งเล่น TikTok เล่นเฟซอยู่ดีๆก็มีโฆษณาเพจตำรวจเด้งขึ้นมานะครับ ว่าถ้าคุณต้องการได้รับเงินคืน แจ้งเลยคลิกเลย มิจฉาชีพกำลังเข้าถึงตัวคุณด้วยการปลอมเป็นเพจตำรวจครับ มิจฉาชีพทำอย่างไรครับ มิจฉาชีพก็ต้องการที่จะซื้อโฆษณาของพวก แพลตฟอร์มเหล่านี้ พอเขาซื้อเสร็จเขาก็โปรยนะครับ โดยนำรูปตำรวจ รูปหน่วยงานต่างๆ มาหลอกคุณว่าเขาคือหน่วยงานจริงๆ เพื่อให้คุณทักไป แล้วก็ให้คุณหลงเชื่อ สุดท้ายเขาก็จะให้คุณโอนเงินไปทำภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเอาเงินคืน การจ้างทนาย การยิง ระบบเพื่อให้คุณได้เงินคืนกลับมา อย่าเชื่อนะครับ ใครที่กำลังตกเป็นเหยื่อ ใครที่เคยโดนมิจฉาชีพหลอกเรื่องอื่นไปแล้วอยากจะเอาเงินคืนนะครับ ตอนนี้ทำได้ทางเดียวเท่านั้นคือโทรเข้า 1441 นะครับ เพื่ออายัดเงินแล้วไปที่สถานีตำรวจ เพื่อไปติดตามดำเนินคดี แล้วก็ติดตามเอาเงินคืนมาให้ได้นะครับทำได้แค่2ช่องทางคือโทร 1441 หรือโทรสายด่วนธนาคาร รวมถึงต้องไปที่สถานีตำรวจเท่านั้น ไม่มีการแจ้งผ่านเพจนะครับ ไม่มีการแจ้งผ่านไลน์ไม่มีเจ้าที่ตำรวจที่จะมาช่วยคุณผ่านระบบแล้วจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะช่วย ให้ติดต่อทนายให้นะ เดี๋ยวผมจะช่วยไปยิงระบบมันไปทำลายระบบมันเพื่อเอาเงินคุณคืนมา ไม่มีนะครับ อันนี้รีบแชร์กันนะครับ ตอนนี้เหยื่อตกเป็นเหยื่อเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเพจของตำรวจที่ ถูกปลอมเพจนะครับ ถูกหลอกมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปของท่านรักษาการ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรนะครับ ท่านก็โดนนำรูปมาใช้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเพจเนี่ยเราปิดไปละ แล้วก็เปิดใหม่นะครับ ถามว่าตำรวจเนี่ยมีหลายเพจนะครับ พี่เต่าก็โดนนะครับโดนกันหลายเพจเลยครับ มีตำรวจหลายหน่วยงานที่โดนนะครับ เนี่ยผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ถามว่าทำไมตำรวจไม่ปิดเพจเหล่านี้ เราปิดทุกวันครับ เราปิดวันนี้พรุ่งนี้คนร้ายเปิด เราก็ปิดอีก ตอนนี้เรากำลังสู้กับเขาแบบนี้อยู่ แต่ประชาชนที่ไม่รู้นะครับ เนื่องจากไม่ได้รับข่าวสาร ก็จะถูกตกเป็นเหยื่อคนร้ายโดยที่กว่าจะมาเห็นคลิปนี้ก็สายไปแล้ว ดังนั้นฝากทุกคนนะครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ช่วยกันช่วยเตือน ช่วยกันบอกนะครับ ว่าถ้าเจอเพจตำรวจที่มันเด้งขึ้นมาในระหว่างที่กำลังนั่งเล่น ดูวิดีโอดูอะไรต่างๆ เพจเหล่านี้เป็นเพจปลอมแน่นอน เพราะหน่วยงานของรัฐจะไม่ซื้อสปอนเซอร์นะครับ ปัจจุบันเราไม่มีนโยบายซื้อสปอนเซอร์ เพราะฉะนั้นมันจะไม่คั่นโฆษณาระหว่างที่คุณดูแน่นอนครับ ช่วยกันดูนะครับ เพจเหล่านี้นะครับ รูปท่านรักษาการ รูป ตำรวจต่างๆ รูปหน่วยงานต่างๆนะครับ เป็นเพจปลอมแน่นอน อย่าไปหลงเชื่อ ถ้าต้องการแจ้งความ 1441 หรือไปที่สถานีตำรวจเท่านั้นนะครับ หวังว่าทุกท่านจะปลอดภัยแล้วก็ช่วยกันแชร์ ช่วยกันบอกต่อคลิปนี้ให้มากที่สุด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนไทย เพื่อให้สังคมไทยได้ปลอดภัยจากคนเหล่านี้นะครับ ทางตำรวจก็จะพยายามติดตามจับกุมรวมไปถึงการไล่ปิดเว็บไซต์เหล่านี้ ให้ทุกท่านปลอดภัยมากขึ้นอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ